ไปลงของฉากการแสดงเราด้วยจ้า ไม่ไปจะเจอ
ใช่
เลย
จะเงียบอย่างเดียว
ยกเว้นไปอะไรกินอย่างเดียวเราจะมีก่อน เดี๋ยวจะให้เข้ามาร้องเพลงนะคะ
คณะศิษยานุศิษย์วัดบ้านกลางวิปัสสนาก็เข้ามาถึงที่ วัดที่หนึ่งนะครับ วัดกรุณาครับอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ วัดที่หนึ่ง ชมบรรยากาศให้ชมบรรยากาศกันครับ ขบวนของเราก็เข้ามาต่อแถวเข้ามานะ ศิษยานุศิษย์นะครับมาทั้งหมด10 คันนะครับ รถตู้8 คันรถ กระบะที่ตามมาอีก2 คันนะครับ มาชมเยี่ยมชมบรรยากาศเลยนะครับ ทางไหนพี่แก้ว ไปทางไหนครับ ไปทางไหนอ่ะ เราไปถ่ายรูปก่อนก็ได้
พักผ่อนตาม
พัก วันนี้วัดอยู่ไม่ไกลกันนะครับเราก็มีเวลา นะครับพระอาจารย์นำพระอาจารย์ มาทางนี้ครับพี่แก้ว
พระอาจารย์เนี่ยใครมาสำรวจวัดนะคะอาจารย์
สาธุสาธุ ฝ่ายบริหารเรื่อง ของสังฆทานก็ดูนะครับ ถามป้ามน กับพี่โก้ ป้ามนกับพี่โก้เขารู้
อาสนะอยู่คันโน้นครับคันนอน
พวกเราไปนี่ก่อนเลย
เสื้อขาวล้วนๆเลยนะครับคณะศรัทธา วัดบ้านกลางวิปัสสนาครับศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์พระมหาสุทัศน์สุขวโน เจ้าอาวาสวัดบ้านกลางวิปัสสนา ตรงนี้ก็คือวัดกรุณานะครับอำเภอ สัพพยา จังหวัดชัยนาท นี่ก็เป็นทัวร์แสวงบุญ ทำบุญถวายเทียน9วัด อันนี้เป็นวิดีโอนะช่างภาพก็ถ่ายภาพเนาะ ศาลา นี่นะครับ หลวงพ่อหินใหญ่นะครับกับพระ
พระรับศีลเลย เอาพร้อมกันหรือยัง เอาตั้งใจให้ดีตั้งใจให้เป็นมหากุศลไว้ ได้ถวาย ได้ถวาย
<laughs>
ไปพระรับศีลเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มายังพันเต
วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สกุลให้หลวงพ่อ สายสิญจน์
นั่นแหละดึงเลยพระอาจารย์
ก็เอาผ้าไตร บางสกุลให้หลวงพ่อ เอาเดี๋ยวจะคือผ้าไตรของตัวเองด้วย เปล่า มารู้ฟังวันนี้ หรืออธิษฐานเลย บอกอธิษฐานว่าทำบุญให้หลวงปู่อย่างเงี้ย
อันนี้อธิษฐาน บังสกุลให้หลวงปู่ท่านเจ้าอาวาส
ได้กล่าวคำถวายสังฆทานเลย เอาคนที่ นั่งอยู่พนมมือสาธุพร้อมกัน
สาธุ กลับที่นั่งที่เดิมครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามะรันติจา มะริงสุจา มะริสเรตะเทวหังมะริสามินัตถิเมเอตาสังสโย
กล่าวคำถวายสังฆทาน
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัคเคปันเตสังโฆ
ยะเตภันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มายังพันเต
มายังภันเต
เอตัง
เอตัง
ปฏิปยุคัง
ปฏิปยุคัง
สปาริวารัง
สปาริวารัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนะถายะ
ปูชนะถายะ
อิมัสสมิงอุโปสาคาเล
อิมัสมิงอุโปสาคาเล
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
อายัง
อายัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนะถายะ
ปูชนะถายะ
ทีปยุคัสสะ
ทีปยุคัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเทวะ
อัมหากันเทวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ปิยะชนานัง
ปิยาชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ
ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวายเทียนคู่นี้
ขอมอบถวายเทียนคู่นี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ไว้ณอุโบสถนี้
ไว้ณอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์แห่งการถวายคู่เทียน
ขออานิสงส์แห่งการถวายคู่เทียน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษานี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
คนอยู่ข้างหน้าประเคนเลยเคนสังฆทาน ที่เหลือคือก็พนมมือสาธุเอานับพร้อมกันหนึ่ง สอง ถวายจตุปัจจัย
ยกเลย สาธุ
รัตนตยัสสะขอความนอบน้อมในองค์คุณแห่งพระรัตนตรัย ขอกราบถวายความเคารพท่าน พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พร้อมด้วย คณะบริวารศรัทธาพุทธบริษัทที่ได้ร่วมกันจัด ในส่วนของจตุปัจจัยทยทานเทียนจำนำพรรษา ตลอดจนผ้าและอานิสังสบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อมาถวายในท่ามกลางสงฆ์แห่งวัดกรุณา ด้วยกุศลศรัทธาที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้น้อมนำจตุปัจจัยทยทานได้นำมาถวายไว้ท่ามกลางสงฆ์ณโอกาสนี้ ขอบุญทั้งหลายที่ท่านปรารถนาจงสำฤทธิ์สมความปรารถนาของท่าน ด้วยบุญอานิสงส์ที่ท่านได้ทำแล้ว จงเป็นผลสะท้อนย้อนกลับไปให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติปิติสารสมบัติธรรมสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปโดยธรรมขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จนาสังสิโมโสทายะสัพพะลาภาภวันตุเมตัสสะเมตตานุภาเวนะชยโสถีปสิทธิเม โยมตั้งใจ กรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา ปิยติโย วิวาจันตุ ภะโร โค วินาศตุมาเตภวัต ตรายโย สุขี เทียคายุโกภวะ ทิวาตนาเสียเรียสนิ จังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังกาเลตตันติสปัญญาวัฏ โยวิตมัจจรากาเลนะทิอนังอริเยสุอุจุปุ สุตาติสุเวปัสสานมนาตาสวิปุลาโหติ ทินา ตาทะอนุโมทานติวายาวัจจังกโรติวานา นาทาทินา นาเตปิปุญญาสภาทิโนตัสสมาทเตอาปฏิวานา โตยาตติอนังปหาพลังปุญญานิปรโร สเมปฏิทาโห ติปานินานติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เดี๋ยวก่อนกลับนะโยมมารับวัตถุมงคลหลวงปู่นาค ของหลวงปู่ท่านชื่อนาค มาโยม เดี๋ยวเรียงแถวมานะโยมจะได้สะดวกนะโยม
เดินออกทางนี้นะเนี่ย